สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกมมวยปล้ำ WWE 2K22 นะ แมตช์ชิงแชมป์แท็กทีมหญิง ซาชาแบงค์จับคู่กับเนโอมิเจอกับเดอะเรนเจอร์อยู่กันต่อกับศึกเลสโซเมเนีย มาก่อนเลยทีมผู้ท้าชิง บอสไทม์
Say that, Michael.
ซาชาแบงค์วันนี้มาเป็นซาชาแบงค์นะ ได้ข่าวว่าจะกลับ WWE
The following contest
แต่บางข่าวบอก
is a tag team match.
จะไป AEW ยังไงก็ไม่รู้ตอนนี้ ตามกันต่อไป
The WWE Women's
เอาเฮ้ย ไอเจ้าของแชมป์เฮ้ย
I sure do.
เอาเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะไรวะเนี่ยโอ้โหนิสัยมันตรงกันข้าม เนโอมิเพิ่งมาเอาเพื่อนโดนกระทืบอยู่ สู้ตายอะ
Have to be ready for anything. The referee is trying to get these teams into the ring.
โอ้ย นิสัยมันย้อนแย้ง
Very dangerous cats. Spinebuster.
<laughs> Heel turn heel
To a big time win.
เรียบร้อย
Big right hand.
เอาเนโอมิไม่ช่วยเพื่อนเรา <laughs> หนีขึ้นเวที
Leg sweep.
ไม่ลืม
From behind.
ใส่กันแล้วโอ้ย
Suplex.
อันนี้ยังไม่ได้ปั้มกันยังไม่สั่นละครังนะ
And look at her.
ตัดกำลังกันแล้ว
WWE Universe's energy.
โอ้แสบไอ้แชมป์
Goodness, did you
นัวเลยไม่สน เอาซูเพกไป มาลุมมันคืนไหม ซาชาบอกไม่ต้องเราเป็นนางเอก ที่ไหนล่ะ <laughs> แม่ ใครนางเอกวะเนี่ย เดือด
Your skin red. Ooh, knee lift.
ตอนนี้เอาล็อกแซนทำไมโดนลุม
She's reached a critical point in this match.
ไอ้แฟรงกี้ไปไหน
It's up to her if she wants to play it safe.
อยู่ห่างๆมาหลอยหลอยหลอยเหรอ โอ้เดือดซะละ
Going up high with the punch.
ไอ้ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้นะ อันนี้ผิดคาดนะ
Kick right to the back of the leg.
เฮ้ยอุ้ย
Straight into the
จะได้ขึ้นเวทีไหมเนี่ยเอาอุ้ย
counter.
เสียวโดนยกเลิกมาก นี่แน่
With the cover.
ไม่รู้อะมันไส้อัดก่อนเลยเอาโดนนี่เก้าอี้ไฟฟ้า มันจะเดือดทุกคู่เลยหรือไงวะเนี่ย <laughs> จะว่าดีก็ดีนะ แต่เสียวแมตช์นี้โดนยกเลิกอ่ะ ดูกันไปก่อน อุ้ยอุ้ยจิ้ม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  เนโอมิเอา ช่วยเพื่อนหน่อยเอ้ย แมตช์นี้เป็นแมตช์ธรรมดานะ แอดถึงเสียวไงว่าจะโดนยกเลิก นานเข้า cutscene ละ
Referee about to have no choice but to call it a no contest.
แบบ นี้
I think these teams care too much about that right
เอา ต่อยล่วงไปเลย ผู้ท้าชิงหลับไปแล้ว สภาพสู้ไม่ได้อะ โดนยกเลิกอะเดี๋ยวรอ GM เคลียร์ก่อน ไปดูแมตช์ต่อไปดีกว่า โอ้ยหัวจะปวด <laughs> มาดูแมตช์นี้กัน ชิงแชมป์โลกหญิง GCC นะ เป็นแมตช์สามเส้าแพ้คัดออก เจ้าของแชมป์ซาลายา เจอกับดาวเรืองและเจ้าหญิงแองเจลิน่า อันนี้ตามปกคลิปนะ <laughs> แม่ เดี๋ยวมาก่อนครับ อดีตแชมป์ ดาวเรือง
The following contest is a triple threat match and is for
ต้องบอกว่าแมตช์นี้นี่ เป็น rematch จากศึกไอ้ Stand and Deliver แต่รอบนี้คือเพิ่มกติกามา เป็นแบบแพ้คัดออกไปเลย
It's a big time opportunity.
รอบที่แล้วนี่
Will be on the line here.
มีข้อกังขาอยู่
And judging from the response on social
เหมือนดาวเรือง
heading into this match,
ไปขัดจังหวะตอนที่
new
ซาลาย่าใส่
here tonight.
ไอ้ PTO
Challenger looks focused at the task at hand.
ก็เจ้าหญิงอ่ะ
She is determined
ไอ้ดาวเรืองพยายาม
reign tonight.
ต่อยซาลาย่าแล้ว ซาลาย่าไม่ปล่อยอะ เจ้าหญิงยอมแพ้เลย วันนี้แบบแพ้คัดออก แกยอมก็ยอมของแกไป คัดทีละคนไปเลย ผู้ท้าชิงคนต่อมา ไอคนที่ยอมแพ้เมื่อศึกที่แล้ว ทำดาวเรืองชวดแชมป์ เจ้าหญิงแองเจลิน่านั่นเอง จะว่าไปศึกที่แล้วเจ้าหญิงเป็นแชมป์นี่หว่า เสียแชมป์อะ รอบนี้เมาแชมป์คืน จะได้ไหมไม่รู้
Huge title match coming up. And a
ถ้าโดนสลายาใส่
champ to prove
PTO อีกรอบก็
truly is none better in
ทรงเดิม เหมือนเดิม
right now.
มันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้แหม รีแมตช์ วันนี้เจ้าหญิงจะแก้มือ ข้าจะแก้มือนะพวกเจ้าดูไว้ เดี๋ยวข้าจะโชว์ให้ดู เจ้าพวกสามัญชน
You are looking at a woman at the top of her game, ready to compete for that title.
และเจ้าของแชมป์ มาจาก AEW
And introducing your champion from Norwich, England,
แชมป์โลกหญิง GCC
TNT's Women's
ซาลายา
Champion, Sarah R.
ยืมเพลงโทนี่สตอมมาก่อน ในเกมไม่มีเพลงซาลายานะ แต่ปัจจุบันซาลายาเขาก็เปลี่ยนเพลงแล้วแหละ เปลี่ยนกิมมิคด้วย เป็น timeless เป็นสาวย้อนยุคไปแล้ว
You have to wonder if this is the last night she carries that title to the ring.
นี่สง่าไหมล่ะ ชิงแชมป์โลกหญิง GCC แชมป์ประจำช่อง
You win this title, you are primed for big things.
มา แมตช์แก้ตัว ใครจะดีได้แชมป์ไป ลุย
As if this match wasn't compelling enough with the no disqualification stipulation, it gets even better.
เตะเลย ซาลยาเตะ <clears throat> เอาจับ back suplex
Use barricades, steel stairs, and
นี่เก๊กเจ้าหญิง จิวอ่ะ
even outside interference. Nothing is off limits here.
เอาจับเวียงไป
They will let their imaginations run wild.
มาไ อตัวทำให้แพ้
Corey, this is hardcore
นี่
all the way, and the WWE Universe can't get enough of it.
จับ back suplex เก๊กอะไรอะซาริยาแก นี่แน่ มาช่วยลุมหน่อยเจ้าหญิงเร็ว double neckbreaker นี่ เตะเลยนี่ไม่หัวไม่หัว ไป
Was the only thing keeping her.
จับอุ้ย
She is in a precarious position.
ใส่ท่าอะไรอะ <laughs> นี่แหกปาก
Looking to inflict even more damage. Now this is going to get ugly and going to get bad up to the top.
อู้ เฮ้ย
Wait a second. Wait a second.
Spanish Fly หูย
Oh, my goodness.
คนสเปนบินนะชื่อท่า มาถึงทิศอิทออซัมเลยครับแมตช์นี้โอ้ยแววดีอะ
Require a different mindset.
โอ้ headbutt
A superstar must be prepared to go all out.
ซาลยา
Be Aggressive and vicious as possible.
Headbutt ไป
No disqualification. The superstar can do
เตะเลยอะ
but it can only end with a 3 count.
วิ่งมาวืด เจ้าหญิงจับ side slam
Nice. Producing a
ไปไหนเรา นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้ย superkick ดาวเรืองบูด็อกโอ้ย
The ropes.
เอาเว้ยแทงเข่า
That's going to hurt.
ดิ้นเลย
You're eating up some damage.
อ๋อเส้นสองพอ frog splash กด ติดเชือกปะโท
Showing her
เหมือนดาวเรืองแค้นนะ <laughs> เอาถีบว่าเจ้าหญิง
superstar looks like.
ดาวเรืองจับ back suplex
Side suplex.
สัลยา
Hooked up.
inverse suplex
Inverted suplex.
เตะเลยอะดาวเรือง วันนี้หนูจะแก้ตัว มาใส่ดาวเรือง เอา โดน slam เฉย
Greatness.
เก๊กระยะถีบเอาบล็อกได้ เอาถีบใหม่แล้วกันเนี่ยมายึกยัก
Got her down. Is this it?
กดเลย โอ้โห 2.6
Time. That's way too close.
เก๊กระยะดาวเรืองเอา หนูจะเก๊กอ่ะ ไม่ให้เก๊กเหรอ เอาฮะ กระโดดถีบแป๊ก เจ้าหญิงจับ German suplex
But that's not all.
บีดมา lariat
Here's the cover.
กดเลย ไม่ได้โอ้ย
From the champion. No celebrations yet.
เรา หลอยอะ ต่อยเลย
Down. Ouch.
กิ้งหนีก่อนเจ้าหญิงเอา นี่ moonsault อะ
With the moonsault.
เอาพลิกกดเลยดาวเรือง ไม่ได้
Authority after two. Somehow, some way.
เอาวะนอนอย่างนี้ Phoenix Splash เต็มๆกดเลย1 2โอ้โห2เอาเตะเข้าหลังหน่อย
Showing they are truly worthy of this title.
มายุ่งเหรอเจ้าหญิง
Get harder from here.
จับ เอาโดนบูลด็อกเฉยอุ้ย
Not enough.
เอาไว้แมตช์นี้
We were in for something special.
เอาจับเสียบเข้าล็อกใส่ปิ้นขีด
STO.
กด
Makes a cover.
โอ้ยทนได้เฉย กรีดระยะ
Refusing to let this opportunity
จะกรีดอ่ะมา
Who knows if there'll be another
จับ fallaway slam
A big opportunity
อุ้ยแมตช์นี้สนุก
Fingers. You've got to continue fighting and hope Your next big move is the last one.
ลากมา
Oh, yeah. See, and this is
เอาจะซ้ำรอยรอบนี้ไม่ได้ครับเจ้าหญิงแก้ตัว small package โกด1 2โอ้ยเกือบเสียแชมป์
I was sure this one was over.
มาเยดาวเรือง นี่สลัดทิ้ง
The
เอาจับอุ้มอีกแล้ว
alive in this one.
Fallaway Slam อีก โอ้ยแมตช์นี้สนุก
Energy in the room.
เอา จะใส่ท่าเดิมเจ้าหญิงรีบลุกเลย เดี๋ยวโดนอีก มานี่เลยเจ้า ข้าหลอนไปหมดแล้ว เดี๋ยวโดน PDO <laughs> รอบที่แล้วโดน PDO แพ้เจ้าหญิง จับ Inverse Suplex
Inverted super.
ดาวเรืองเก๊กจัง clothesline ให้
Leave a mark.
เอาหลบได้เอามั่วละ สามเศร้าก็จะมั่วหน่อย เอา Fisherman Suplex เอาดาวเรืองจะเป็นดาวเรืองทวนลม กดเลย1 2 3ครับโอ้โหเสียแชมป์สิ แชมป์ใหม่แน่นอนนะวันนี้เอา จับรู้ตีลังกาคู่ เอาว่า แชมป์ใหม่เป็นเด็กปั้นแน่นอน เด็กปั้นคนไหนอะเจ้าหญิงเปล่าหรือดาวเรือง สองคนนี้แหละเอาปินคริสโอ้โห เจ้าหญิงแง่แง่ กด1 2 2 ครึ่งโอ้ย
Back on the champion.
อึดจังวะ ยายนี่
Back against the wall.
เอาว่าเจ้าหญิงขึ้นเชือกเส้น3ปลุกตื่น ตื่นเดี๋ยวนี้เจ้ากระโดดทุบหน้า อุ้ยโคตรมัน เอานี่ตบหน่อย ลาเลียด
She's staying
ดาวเรืองเอา เจ้าหญิง clothesline ซ้ำ
thunderous clothesline.
กระทืบ
Fully placed
ขอทุบหน่อยทรงพระต่อย
around here. Yeah, she's
ทรงพระกระทืบ
fighting back.
ทรงพระกระทืบแขน
The challenger
ทรงพระขย่ำหัว
She's been on the
โอ้ยดุไว้เจ้าหญิง
it's starting to show.
ฟอร์มแชมป์
Her intentions are here.
มานี่เลยเพคะ เอา ดาวเรืองแก้ได้ ต่อย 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 เดือด จะ5 ดาวอะ4 ดาวครึ่งแมตช์นี้ เอา5 ดาวไปเลย เอาว่าดาวเรือง บิดมา กระตุกแขน เอานอนอย่างนี้ดาวเรืองชอบเลย Phoenix Splash เต็มๆโอ้โหย กด
Splash.
1 2 สู้ไม่ได้
You don't say,
วันนี้อืดเป็นพิเศษ กระทืบเลย
And they are at a fever pitch right now.
สลายาคนเดียวที่ไม่อืดเอ้าดาวเรืองทวนลม
Second that ticks past.
เอาละซ้ำสิคะ มา Phoenix Splash ดอกสองรอบนี้ไม่เหลือ1 2เหลือเฉย
Able to kick out.
หลบได้อุ้ยแมตช์นี้มันมากครับ
Championship means you can see the sweat
มันจริงเอาวิ่งหลบก่อนตีลังกามัดโดนเจ้าหญิงเตะสวน
desperation in the ring now.
โอ้ย
That you've tried to end
Match of the Year อ๋อเจ้าหญิงบอกตื่นสิเจ้า ข้าจะเอาแชมป์กระโดดมัดต่อยสวนดาวเรือง โอ้โหยตีลังกาใส่
Star press, incredible.
พาให้คอแตกไปเลยมันขนาดนี้โอ้โหเข่าดัก เฮ้ย มาอัดท่อนแขน เอากดเลยค่ะนับสิ โอ้ยยัง
The determination of the challenger
โอ้ย
match going.
เอาอัดท่อนแขน กระทืบเอา
Go to claim
ขึ้นมานี่เลยเจ้า ต่อย จับเสียบโอ้ย ปิ้นคิสดื้อ
Gonna see a new champ.
นี่ข้ารอบครอบลากมากลางเวที กดสิ นับ1 2 3ครับโอ้โห สุดจัดประหลัดบอก
Unbelievable.
เจ้าหญิงเอาแชมป์กลับมาได้ฮะ เสียแชมป์ไปศึกเดียว ทวงคืนเลยในศึกต่อมา ด้วยฟอร์มอันโหด
Princess Angelina.
เจ้าหญิงแองเจลิน่าครับ
Their championship.
ได้แชมป์โลกหญิง GCC เพิ่มอีกหนึ่งสมัยได้กี่สมัยแล้วไม่รู้
Other than absolute goosebumps.
โหดจัด
Imagine how the new champ must feel, Byron.